เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ nissan almera คันนี้ก็เปลี่ยนชุดตู้แอร์นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ nissan almera คันนี้ก็ เลือกเติมน้ำยาแอร์เคลียร์น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 9 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 37 องศานะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ค่าการทำงานต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คัดแอร์ตัวนี้นะคะ พี่เจ้าของรถก็แจ้งมาว่าเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะ ตอนนี้คอมทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมตัดพัดลมหยุดนะคะ คอมทำงานพัดลมทำงานค่ะ ก็จะมีเปลี่ยน dryer นะคะ ที่อยู่ด้านข้างแผงตรงนี้นะคะ ในกระบอกนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยน expansion valve นะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ภายในรถนะคะ ก็พี่เจ้าของรถก็แจ้งมาว่าเพิ่งเปลี่ยนพัดลม blower ไปนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยทั้งสองฝานะคะ คันนี้นะคะหลักๆเลยก็เปลี่ยนชุด ตู้แอร์นะคะ ที่อยู่ภายในรถนะคะ ก็คือ 1 จะมีตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัวกรองแอร์นะคะ ที่อยู่ภายในรถนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ 9 องศา ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34 องศานะคะ ลงมาที่ 8 นะคะ เราเดินเบาจอด test กันกลางแจ้งนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 189541 นะคะ หรือ 189,541 กิโลเมตรนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมที่ประมาณ speed 3 นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ สภาพน้ำที่ออกมาก็ค่อนข้างดำเลยนะคะ รถ Nissan Almera นะคะ ช่างเช็คดูนะคะ ภายในระบบนะคะ ไม่มีน้ำยาแอร์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลองเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test ภายในระบบนะคะ ลูกค้าแจ้งนะคะ เติมน้ำยาแอร์อยู่ได้ 2 วันนะคะ แล้วก็แจ้งว่าตู้แอร์รั่วนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 189540 นะคะ หรือ 189,540 กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถก็ลงมาได้ที่ 21 องศาแล้วนะคะ หลังจากที่เราลองเติมน้ำยาแอร์เข้าไป test นะคะ อุณหภูมิก็ลงมาได้ที่10 องศานะคะ อุณหภูมิภายนอกก็อยู่ที่ 35 องศานะคะ คอมทำงานนะคะ คอมทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานพัดลมทำงานนะคะ คอมตัดพัดลมหยุดค่ะ ภายนอกนะคะ ก็ยังแห้งอยู่นะคะ ตามสายน้ำยานะคะ ก็ยังแห้งอยู่นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Nissan Almera นะคะ ก็จะมีหลักๆเลยคือตู้แอร์นะคะ ที่ตัวเก่ารั่วนะคะ แล้วก็ตัว Expansion Valve ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โลนะคะ ในส่วนของกรองแอร์ก็เลือกใช้อะไหล่ของ Protect นะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ แล้วก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวไดเออร์ตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็ลูกยาง O-ring ตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Nissan Almera นะคะ
รถ Nissan Almera นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือถอดเปลี่ยนชุดตู้แอร์ค่ะ ออกมาเรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์ของรถ Nissan Almera ดูสภาพตู้แอร์นะคะ มีเศษดินเศษอะไรเกาะเต็มตู้แอร์นะคะ เดี๋ยวช่างจะได้นำตัวตู้แอร์นะคะ ไปเช็ครั่วดูนะคะ
เติมลมยาง
เช็ครั่วตู้แอร์ของรถ Nissan Almera นะคะ
เติมน้อย
ก็เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนนะคะ
คอมก็จะร้อน วันนี้นี่ถามว่าเติมน้ำมันคอมเพิ่มอีกสัก20 ซีซีเนี่ยถ้าผมเติมเข้าไปทั้งหมด70ซีซีเลยบางทีมันเยอะเกิน
นี่นะคะ
เดินเบาแอร์ก็ไม่ฉ่ำเร่งเครื่องความร้อนก็สูง และฉุดกำลังก็นั่นไงก็คือวันนี้สมมตินะสมมติผมยกตัวอย่างให้ดู
เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ
ถ้าสมมติในระบบมันมีน้ำมันคอมอยู่
ตอนนี้นะคะ ช่างก็จัดการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ
ลูกนี้จะเป็นไดเออร์เก่านะคะของ Almera ลูกใหม่ช่างประกอบให้เรียบร้อยค่ะ
รถ Nissan Almera นะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ